ดวงใจสุดแสบตอนที่ห้าสิบ มันถึงเวลาแล้วที่ดรแสงชัยจะออกมาทวงทุกอย่างคืน เวหาเปิดประตูให้กับดรแสงชัยพร้อมกับก้มศีรษะเล็กน้อย ทำความเคารพดรแสงชัย คนที่จะจัดการอมรินทร์ได้ มีแต่ด็อกเตอร์เท่านั้น แต่พอรู้ว่า ด็อกเตอร์แสงชัย จัดการอมรินทร์ไม่ได้เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังของด็อกเตอร์แสงชัย ก็เป็นนักการเมือง จากครอบครัวของอมรินทร์ อมรินทร์ปกป้องห้องแลบที่ทำการทดลองสุดชีวิต เพราะหนึ่งในนั้น คือยอดดวงใจของเขา เขาจะไม่ยอมให้ใคร ทำร้ายหมอโอโซนเด็ดขาด เวหาหงุดหงิดมากที่ทำอะไรอมรินทร์ไม่ได้เลย แม้ลูกน้องของอมรินทร์จะมีแค่สิบกว่าคน ยืนเฝ้าหน้าห้องแลบ ชนิดว่าไม่มีใครขยับเขยื้อนไปไหน ซึ่งจุดประสงค์ของดรแสงชัย ต้องการแค่เงินอำนาจ แล้วก็วัคซีนทุกอย่างพร้อมอยู่ที่นี่แล้ว ทั้งอันวา ทั้งอาจารย์ และหมอ ที่กำลังเร่งผลิต วัคซีนให้กับเขา เขาไม่ต้องทำอะไรเลย ห้ามยุ่งกับหมอโอโซน ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วคุณอมรินทร์ แต่ งานวิจัยต้องเป็นของผม วัคซีน ได้ ทันทีที่ทุกคนออกมาจากห้องแลบแล้วคุณก็พาหมอโอโซนไปได้เลย ถ้าแกเล่นตุกติกแล้วก็ อย่าคิดว่ามีตระกูลของฉันหนุนหลัง ว่าฉันจะทำอะไรแกไม่ได้ ครับ ยังไงผมก็ไม่กล้ามีปัญหากับคุณหรอกครับ ดรแสงชัย เดินออกมา และสั่งให้เวหา พาพวกทหารไปคุมตัวหมออยู่ที่อยู่ด้านนอก โดยเฉพาะอันวา ห้ามทำร้ายเด็ดขาด เวหารับคำสั่งและพาพวกทหาร ออกไปเพื่อคุมตัวหมออยู่ ด้วยความที่หมออยู่ไม่รู้ จึงยอมให้เวหาและพวกทหารเข้ามา พอทั้งหมดเข้ามา ก็จับหมออยู่เป็นตัวประกัน ทำให้ทหารที่อยู่ข้างนอก และมาเฟียที่แฝงตัวในคราบบอดี้การ์ด ไม่กล้า ที่จะบุกเข้ามาช่วยเพราะกลัวว่าเวหา จะทำร้ายตามที่ขู่ เมื่อจับหมออยู่แล้ว ก็ค้นทุกห้องเพื่อหาอันวา ทำให้หมอยูเป็นห่วงอันวา ฟาโรและปีแอร์มาก กลัวว่าพวกเด็กๆจะถูกทำร้ายโดยเฉพาะอันวา แต่ไม่คิดว่า เด็กๆพวกนั้นจะหายไป เวหาโกรธมาก แล้วมาขู่บังคับถามหมอยู จนเกือบจะทำร้าย ฉันไม่รู้ บอกมาดีๆกว่าหมอ ว่าอันวาไปซ่อนไว้ที่ไหน เด็กสองคนนั่นอีก เด็กตั้งสามคน เอาไปซ่อนไว้ที่ไหนกันแน่ จะเก่งเกินไปไหมหมอยู หมอยูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดีแล้วที่เด็กๆหายไป โดยเฉพาะอันวา พวกนี้ คงทำร้ายอันวาแน่ๆหมอไม่บอกใช่ไหม ไม่เป็นไร แค่เด็กไม่กี่คน หาเจอได้ไม่ยากหรอกคุณหมอ นายทำแบบนี้ทำไม ฉันจะบอกอาจารย์เบียร์ เขาช่วยคุณไม่ได้หรอก เขาก็ถูกขังอยู่ในห้องแลบ นี่พวกนายทำอะไรกัน ตอนนี้ดอกเตอร์แสงชัยคุมทุกอย่างไปหมดแล้ว หมอยู ยอมร่วมมือกับพวกเราเถอะ ไม่มีทาง พี่น้องสามคนเนี่ย ช่างเหมือนกันจริงๆนะ นี่นาย ผมเป็นเพื่อนของฟาเดีย ไม่สิ รุ่นพี่ ผมชอบน้องชายคุณ แล้วก็ชอบ หมอโอโซนด้วย ส่วนคุณหมอก็น่าสน ทั้งนิสัยทั้งหน้าตา คล้ายกันไปหมด ถ้าหมออยากบอกผมเรื่องอันวาเมื่อไหร่ก็บอกได้นะครับ เพราะอาจจะปล่อยตัวหมอก็ได้ จะไม่เชื่อนายหรอก ไม่เป็นไรครับ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ตามหาเองได้ ทางอันวาที่หนีออกมากับฟาโรและปีแอร์ อยู่บนรถสปอร์ตหรู ปีแอร์เป็นคนขับนั่งคู่กับฟาโร โดยด้านหลังเป็นอันวาคอยบอกทางให้ตลอด บอกยังไงให้หลง หลงก็อยู่ทั้งคืนก็ยังไปไม่ถึง วิ่งวนอยู่อย่างนั้น แต่ปีแอร์ก็ไม่บ่นสักคำ แม้แต่ฟาโรที่รู้เส้นทาง ก็ไม่พูด หรือขัดอันวา อะไรกันเนี่ย หลงอีกแล้วอ่ะ หรือว่าจะจำผิด เออ สงสัยจะจำผิดจริงๆอ่ะ ปีแอร์นายเลี้ยวขวาเลย พออันวาพูดจบปีแอร์ก็หมุนพวงมาลัยเลี้ยวขวาทันที เลี้ยวไปเลี้ยวมาก็มาโผล่ที่ร้านสะดวกซื้อของฟาโร อันวาถึงกับถอนหายใจแรง ฮ่า ในที่สุดเราก็มาครึ่งทางแล้ว อย่างน้อยๆ ก็รู้ว่ามาถูกทาง ถูกทางตรงไหน ทำไมจะไม่ถูกเล่า อันวาพูดพร้อมกับ มองคอนฟาโร ถูกก็ถูก มันต้องถูกอยู่แล้ว นั่นไง ร้านของฟาโร งั้น หาอะไรกินกันก่อน ค่อยไปต่อกันแล้วกัน ก็ดีเหมือนกัน ฉันขับรถมาทั้งคืนแล้วอะ ได้น้ำเย็นสักขวดก็ดี ไม่ไหวไม่ไหวเลย พวกพี่สองคนเนี่ย พี่ขอโทษ ยังไงก็ไปหาอะไรรองท้องก่อนนะ นี่มันก็เช้าแล้ว โอเค งั้นก็รีบๆหน่อยแล้วกัน ถ้าสายกว่านี้ หมอยูรู้แน่ ว่าพวกเราอ่ะ แอบหนีมา ป่านนี้คงรู้แล้วแหละ รู้แล้วเหรอ ใช่ ไม่รู้ไหวเหรอ ว้า แย่จัง งั้นโทรไปบอกหมอยูดีไหมอ่ะ พวกพี่มีโทรศัพท์หรือเปล่า มี แต่เราไม่ติดต่อไปดีกว่านะ ทำไมล่ะ เป็นเพราะตอนนี้ฟาโรห์กับปีแอร์รู้แล้วว่า หมอยู ถูกจับตัวอยู่ที่บ้านพัก พอลูกน้องของเขา ส่งข้อความมาบอก โชคดีที่ยังไม่เกิดเรื่องร้าย และโชคดี พวกเขาพาอันวามาหาพ่อ ไม่งั้น คงเกิดเหตุการณ์นองเลือดแน่ๆนองเลือดไม่ว่า แค่ไม่อยากให้อันวาตกใจ อันวาคิดว่าจะได้กินบะหมี่ในร้านสะดวกซื้อเล็กๆแต่กลับกลายเป็นว่า มากินบะหมี่ในคฤหาสน์ถึงมันจะไม่ใหญ่มากนัก แต่มันก็ดีกว่าบ้านทุกๆหลังของอันวา รวมถึงบ้านหมออยู่ด้วย โอ้โหที่นี่สวยจัง บ้านพี่เอง ฮะ อวดชะมัด บ้านของพี่ใหญ่กว่านี้อีกอันวา เอาไว้พี่จะพาอันวาไปนะ จริงเหรอ จริงสิ ใครกันที่อวดกันแน่ ฟาโรห์บอกไม่ให้อันวาเชื่อ อันวาก็ยิ้มยิ้ม พอเริ่มชิน ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยมาก ในขณะที่อันวาทานบะหมี่อยู่นั้น ปีแอร์ก็ดึงแขนฟาโรห์เดินออกมาคุยที่ระเบียง ฉันจะไปจัดการด็อกเตอร์นั่นเอง ปีแอร์สาไปจัดการด็อกเตอร์แสงชัย ไม่ได้ เราไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเขา แล้วยังไง แกจะให้หมอยูตกในอันตรายเหรอ แล้วไหนจะเมาส์โซนิก ฟาเดีย ใช่ ถ้าฟาเดียเป็นอะไรไป อันวาต้องเสียใจแน่ๆ คนคนนั้นเห็นแก่ตัว ที่เขาอยากได้จริงๆ ก็แค่อำนาจและเงิน เขาไม่ฆ่าใครที่ยังมีผลประโยชน์ต่อเขาหรอก แล้วจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ ก็มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ หน้าที่ของฉันคือดูแลอันวา แต่ถ้านายอยากจะช่วยใครก็ตามสบายฉันไม่เอาด้วย ใครว่าฉันจะเอาเล่า ฉันก็ไม่เอาเหมือนกัน ลูกหลานนายพลยังไม่เอาด้วย แล้วมาเฟียอย่างเขา จะไปเสี่ยงทำไม ดูเหมือนว่า เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ทั้งคู่พูดไป มองอันวาไป ในขณะที่อันวาก็มองกลับมา พร้อมกับกินบะหมี่พออันวากวักมือเรียก ทั้งสองคนก็รีบเดินมาทันที ทำไมต้องแอบไปคุยกันด้วย มีความลับเหรอ ไม่มี ใช่ไหมเปีย ใช่ใช่ ไม่มี ไม่มีก็ไม่มี แต่ว่า อันวาไม่อยากไปหาพ่อละ เรากลับไปหาหมอยูดีกว่า ฮะ ไม่ได้นะ ใช่ ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ อันวาเริ่มงอแง เมื่อรู้ว่าฟาโรกับปีแอร์จะไม่ยอมพาเขากลับไปหาหมอยู ถ้าฟาโรไม่รีบอธิบาย ว่าวันนี้พวกเขาเดินทางกันมาเหนื่อย ควรพักผ่อนกันก่อน ป่านนี้หมอยูคงรู้ แล้วคงโมโหอยู่แน่ รอให้หายโมโหก่อนแล้วค่อยกลับไป งั้นก็ได้ ถ้างั้นเราไปนอนพักกันที่ห้องนั่งเล่นนะ ฟาโรห์มองหน้าปีแอร์ก่อนที่จะอุ้มอันวาไปที่ห้องนั่งเล่น อันวาชอบห้องนั่งเล่นมาก มีของเล่นเยอะเลย แต่ก็แปลกใจ เพราะไม่เคยเห็นฟาโรห์เล่นของเล่นแบบนี้ แม้จะเป็นเด็กผู้ชายมาเหมือนกัน ทั้งบ้านตุ๊กตา ทั้งรถไฟฟ้าที่เสมือนของจริง อยากเล่นหรือเปล่าอันวา อยากสิ งั้นพี่สอนเล่นนะ ปีแอร์พูดพร้อมกับยิ้มกำลังเบี่ยงเบนความสนใจอันวา เมื่อเห็นฟาโรห์เดินคุยโทรศัพท์ออกไป มองอะไรเหรอ ไม่มีอะไร กันมาเล่นกัน อืม แทนที่จะเล่นรถไฟ กับเล่นบ้านตุ๊กตา ปีแอร์รู้สึกเขินเล็กน้อย ตัวนี้ของปีแอร์นะ อืม ส่วนตัวนี้ อันวาจะให้ฟาโล เออ แล้วฟาโลไปไหนเนี่ย เออ คือฟาโล เปีย ฟาโลไปไหน ไม่ใช่หนีไปแล้วนะ จะหนีไปได้ไง กุญแจรถอยู่กับพี่ อีกอย่างหมอนั่นน่าจะขับรถไม่เป็น จริงเหรอ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น อะไรคือเป็นอย่างนั้น สรุปแล้วเป็นหรือไม่เป็นกันแน่ พี่คิดว่าไม่เป็น โธ่แค่คิด แค่คิดไม่ได้รู้ไหม ต้องถาม เดี๋ยวอันวาไปถามเอง อันวา อันวาถึงกับหันมามองหน้าปีแอร์ ปล่อยมืออันวาสิ อันวาจะไปหาฟาโรห์ เดี๋ยวหมอนั่นก็มา รออยู่ที่นี่กับพี่เถอะนะ พี่ไม่อยากนั่งเหงาอยู่คนเดียว เฮ้ย ก็ได้ ปีแอร์นี่ไม่ไหวเลย อยู่คนเดียวก็ไม่ได้ ใช่ใช่ พี่นี่ไม่ไหวเอาซะเลย อยู่คนเดียวก็ไม่ได้